โย สวัสดีเพื่อนๆชาว Fit Firm Fun นะครับผมเจอกันอีกครั้งนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยยางยืดนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะออกกำลังกายนะครับมีทั้งหมด สี่ ท่าบริหารกล้ามเนื้อในอกส่วนของหน้าอกบน อกกลาง และอกล่างนะครับรวมถึงอกด้านในของเราด้วยนะฮะเราจะใช้ขนาดยางยืดที่ผมมีนะฮะก็จะอยู่ที่ความหนืดประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมหรือห้าสิบห้า ปอนด์นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง Fit Firm Fun ของผมด้วยนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ เอาละครับผมเรามาเริ่มกันที่ท่าแรกนะครับ ท่านี้ก็จะเป็น band chest press นะครับ ก็จะเป็นอกกลางนะครับ หรือว่าได้อกโดยรวมนะครับ วิธีการนะครับเราก็จะรัดยางเอาไว้ประมาณช่วงนี้นะครับ รัดยางสั้นหรือยาวอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเกิดเรารัดยาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะความหนืดก็จะน้อยลงนะครับ ผมใครอยากได้ความหนืดมากก็จะรัดสั้นๆไปเลย เราก็จับยางในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ให้ยางเนี่ยวางพาดแขนของเรามาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จับยางในลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็ข้อศอกของเรานะครับ เราจะไม่ตั้งข้อศอกสูงเกินไปนะครับ เราจะลดศอกลงมาให้ต่ำกว่าไหล่ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็เกร็งลำตัวนะครับ ตัวตรงนะครับ เปิดหน้าอกบีบสะบักนะครับ แล้วก็กดไหล่ลงต่ำๆนะฮะ จากนั้นเราก็เริ่มดันเลยครับผม จุดที่เราจะต้องโฟกัสอีกจุดหนึ่งก็คือในจังหวะที่เราดันไปแล้วให้แขนของเราบีบหน้าอกของเราให้มากที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ ดัน แล้วก็ปุ๊บ บีบ นะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตั้นช้าๆนะครับ ลงให้สุดเลยนะ ให้ยางแตะอก แล้วก็ดันปุ๊บ แล้วก็บีบ โอเคครับ ท่าที่สองนะครับ ท่านี้เราจะเน้นไปในส่วนของกล้ามเนื้อหน้าอกตรงกลางนะครับผม หรือว่า band inner chest นั่นเองนะฮะ เราก็รัดยางนะครับในตำแหน่งเดิมได้เลยนะครับผม แต่ว่าเราจะเปลี่ยนตำแหน่งในการจับยางในรอบนี้นะครับ เราจะจับยางนะฮะ ให้มือทั้งสองข้างเนี่ยอยู่ชิดกันแบบนี้เลย แล้วจากนั้นนะครับก็เปิดหน้าอกบีบสะบักนะครับ แล้วก็ทำการดันยางไปด้านหน้า โดยแขนทั้งสองข้างของเราเนี่ยยังอยู่ใกล้กันนะครับผม และศอกจะไม่กางนะฮะ ศอกเราจะแนบลำตัวไว้แล้วก็ดันไปด้านหน้าแบบนี้ อึ๊บ แบบนี้นะฮะ พยายามใช้แขนของเราเนี่ยบีบหน้าอกให้มากที่สุด แล้วก็ลงต้านลงช้าๆ ศอกแนบลำตัวนะครับ แล้วก็ดัน ปึ๊บ อ่า ค้างไว้ประมาณวินาทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยช้าๆ หนึ่ง สอง สาม ดัน ปึ๊บ โอเคครับสำหรับท่าที่สามนะครับผมท่านี้นะฮะก็จะเน้นไปในส่วนของหน้าอกด้านล่างนะครับผมวิธีการนะครับเราก็จะรัดยางนะครับอันนี้จะอยู่สูงนะครับผมเพื่อที่จะเราสามารถดันลงมาข้างล่างได้นะฮะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ เปิดหน้าอกนะครับแล้วก็โน้มตัวมาด้านหน้านะครับเล็กน้อยนะฮะแล้วจากนั้นนะครับผมให้เราทำการดันลงด้านล่างนะครับล็อกลำตัวนะแอนหน้าอกไว้แล้วก็ล็อกลำตัวแล้วก็ดันลงด้านล่างครับดันลงแล้วก็พยายามบีบบีบหน้าอกนะฮะแบบนี้ นะฮะแล้วก็ต้านช้าๆนะครับขึ้นมาจนสุดเลยนะฮะให้อกของเรายืดเต็มที่แล้วจากนั้นก็ดันลงข้างล่างเหมือนเดิมปุ๊บ แบบนี้ สำหรับท่านี้นะครับผมก็จะเน้นไปที่อกด้านบนของเรานะฮะโดยการรัดยางนะครับเราก็รัดยางนะครับที่ต่ำกว่าเอวของเรานะฮะในลักษณะแบบนี้นะฮะเราจะยืนหรือเราจะนั่งก็ได้นะครับผมแล้วพยายามนะครับเปิดหน้าอกเหมือนเดิมนะครับเชิดหน้าขึ้นไปด้านบนให้เราดันขึ้นด้านบนเฉียงสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับปึ๊บ อ่าแบบนี้แล้วก็ต้านลงช้าๆนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าตอนดันขึ้นนะครับพยายามบีบหน้าอกด้วยนะครับให้หน้าอกด้านบนของเราทำงานนะครับท่านี้ต้องโฟกัสดีๆแล้วก็ต้านช้าๆนะครับแล้วก็ดันปึ๊บ บีบ ต้านช้าๆแอนหน้าอกไว้นะครับ ยางแตะอกปุ๊บดันฮึบ ก็จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับท่าออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อหน้าอกของเราด้วยยางยืดนะฮะสี่ท่านี้นะครับก็ออกกำลังกายครบทุกมัดเลยนะครับเพื่อนๆที่มียางยืดที่บ้านในช่วงนี้นะฮะก็สามารถออกกำลังกายตามคลิปนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าโดนมากๆนะครับผมจุดสำคัญเลยนะครับพยายามโฟกัสให้ดีนะครับผมเราจะได้มีอกที่สวยนะครับแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะฮะเสริมบุคลิกให้กับผู้ชายอย่างเราได้ดีเลยนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจกับผมโดยการกดไลค์ Subscribe และกดแชร์นะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันเนาะวันนี้สวัสดีครับ